เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
ตกลง Builk.com เป็น Enterprise Software ที่ช่วย e-commerce หรือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ service
โอเค Day one มันเป็น Software as a Service เป็น Enterprise Software ที่ให้ผู้ประกอบการเข้ามาทำงานด้วยกันฟรี เหมือน Facebook Day one นะครับ มันต้องการจะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คนคุยกันมากขึ้น เสร็จแล้ว opportunity มันตามมาหลังจากนั้น พอมี user พอมี data วันนี้ถึงมี Facebook Commerce เกิดขึ้นมา on top บน foundation ที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้ว วันนี้ Builk.com เริ่มจากการเป็น foundation ตัวนั้น เรา proven แล้วว่ามันมีคนทำงานบนนี้จริง มี traffic บนนี้จริง มี data ที่น่าสนใจจริง เรากำลัง challenge ตัวเองโดยการ move ไปสู่ commerce ครับ
มีไหมครับ ถามได้เลยนะครับ ถามได้ทุกเรื่องไหมครับ
เรื่อง
ทุกเรื่องนะครับ เอาเรื่องงานนะฮะ โอเคนะครับไหมครับ ถามได้ครับ อาจารย์ครับเชิญครับ นี่ครับ อาจารย์ครับ
มีสองสามคำถามนะฮะเอ๊ะ Builk.com เนี่ยตั้งชื่อยังไงลงท้ายด้วย K เนี่ย
ลงท้ายด้วย K จริงๆ มันเป็นสแลงนิดนึงครับ ว่าอเมริกันพูดคำว่า big กับ bulk แล้วมันแปล big กับ bulk มีคนพูดว่า build แปลว่าพวกเล่นกล้ามพวกกล้ามใหญ่ๆครับพวกถึกๆครับ มันสอดคล้องกับโอเคมันอยู่เราอยู่ใน building industry แล้วก็มันเป็นขนาดตลาดขนาดใหญ่สำหรับเรา แต่ก่อนเราเคยทำ enterprise software สำหรับตลาดบนมาก่อน มีผู้รับเหมาที่มีเงินซื้อซอฟต์แวร์ผมอยู่ประมาณสัก 4,000 กว่ารายทั้งประเทศ ซึ่งมันถือเป็นขนาดตลาดเล็ก วันนี้เราลงมาจับ bottom of the pyramid เราก็เลยเรียกมันว่า build market ก็คือประมาณ
ก็คืออยาก
70,000 กว่ารายในเมืองไทย
ให้ความรู้สึกว่าผมใหญ่
มัน
นะ
ตลาดผมใหญ่แต่ผมว่าไม่ได้ใหญ่ ผมเป็นคนเล็กๆครับ
ฮะคือมีคำคล้ายๆคำว่า bulk หรือ
ใช่ bulk กับ big ครับครับ
Hulk ด้วยนะฮะ แล้วก็ Computerlogy ครับตั้งมายังไงครับ
โอ้โห Computerlogy นี่จริง ๆ เอาจริง ๆ นะฮะ ผมเจอโดเมน <laughs> โดเมนมันหลุดพอดี <laughs> แล้วก็ตอนนั้นมีสองคำคำว่า Computerlogy กับ expandable ผมก็คุยกับเพื่อนว่าจะเอาชื่ออะไรดี สุดท้ายแล้วก็โหวตกันเป็น Computerlogy แต่ด้วยคอนเซ็ปต์ของเราก็คือเราเป็นคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีนะฮะเพราะเรามาจากสาย dev มาเลย
ขอถาม ทางคุณผไทอีกทีครับว่า เอ๊ะ การก้าวไปข้างหน้าเนี่ยคือ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาระดับพอสมควรละมีตั้ง
ครับ
3,000 หรือว่ามีหมื่น user
ครับ
แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือว่าหลังจากที่ให้ใช้ฟรีเนี่ยแน่นอนเขาซื้อเขาขายกันทุกวัน
ใช่
บนของคุณ แต่ว่า
ใช่ เราไม่เคยเก็บเงินตอนนั้น
สิ่งต่อไปที่คุณกำลังจะจับก็คือว่าคุณ facilitate การซื้อขายซะเลย
ใช่เหมือนอาลีบาบาครับ
ซึ่งแปลว่าขั้นถัดไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็ถัดจากนั้นอีกก็คงจะต้องคิดต่อคิดต่อไม่งั้นเดี๋ยวเรา
ใช่ ไม่งั้นมันหยุดไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่ไม่ได้
ครับ
หยุดขนาดเท่าเดิมก็ตายเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะว่าบางแห่งเนี่ยอย่างอิสราเอลเนี่ย
ใช่ ใช่
พอเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็ funding ไปสักพักหนึ่งพอโตสวยพัวเนี่ย เขาเกาะกระโดดตุ้มเลยนะฮะคือโดน
ฮะ
merger acquisition
ครับ
ขาย10เท่าเลย แล้วก็มียักษ์ใหญ่เอาไป
อืม
หรือของเราในเอเชียเนี่ยไม่ทราบ มองไกลๆสักนิดมีความเป็นไปได้ในรูปแบบไหนบ้างที่มันอาจจะ
คือจริงเราก็โดน offer
shocking เลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน
M&A พอมาหลายมาสองสามครั้งแล้วครับโดน
เหรอครับ
M&A ถาม offer มา แต่ว่าเรายังเลือกว่าเราอยากจะทำมันด้วยตัวเองก่อน ในขณะนี้คือมันต้อง trade off ครับว่า decision จะไปทางที่ได้เงินเลย หรือว่าอยากจะเล่นยาวจนมีอนุสาวรีย์ผมคิดว่าผมมีอนุสาวรีย์ก่อนดีกว่า ผมยังมีผม make profit ได้แล้ว แล้วก็ direction ของเราเนี่ยต้องหาคนที่ believe เหมือนเราจริง ๆ ว่า industry มันเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ว่ามาพร้อมกับความคาดหวัง ผมคุย investor เยอะมากในช่วงก่อนหน้านี้ครับ ตอนที่เราจะสรุปมาได้เจ้านี้
เขามาชวนเราเยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับพอได้รางวัลที่ใน region ปุ๊บเนี่ย
รวมทั้ง merger acquisition ด้วยใช่ไหมฮะ
merger เพราะฉะนั้นโดนมาสองทีครับส่วนVC เนี่ยคุยมาสัก 30-40 เจ้าแหละนะซึ่งพอเป็นมุมมองของ investor invest มาก็ต้องอยากจะได้ 20x 10x return ภายในเวลาเท่าไหร่ ซึ่งเราเชื่อว่าอุตสาหกรรมเราเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ง่ายๆ มันต้องใช้เวลา educate ก็หาคนที่เข้าใจว่าเวลามันต้องเป็นอย่างนี้นะ time frame เป็นอย่างนี้นะ
คือคุณไม่เห็นด้วยกับ growth แบบนั้นของเขาสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ผมว่ามันแล้วแต่คนนะครับผมเชื่อว่าผมเห็นอุตสาหกรรมผมว่ามันทำ hockey stick ไม่ได้ในระยะเวลาอันสั้น มันใช้เวลาenterprise software ครับ Yahoo กว่าจะได้มีคนใช้มาหรือว่า enterprise ตัวใหญ่ๆมีเคสที่คล้ายๆผมที่อเมริกา IPO ได้ใช้เวลา 9 ปี เป็นแพลตฟอร์มสำหรับ construction เหมือนกัน แต่ว่าแต่ละคนก็เลือกคนละมีความเชื่อไม่เหมือนกันครับ พวกอเมริกันก็จะเลือกเป็น software as a service เนาะคิดเป็นรายเดือนชาร์จเป็น per monthly per หัวไป เหมือน eBay เหมือนอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็ไป inspire โดยหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า Crocodile in the Yangtze เป็นประวัติศาสตร์ของแจ็คหม่า founder ของ Alibaba เนี่ยจริงอยากจะให้นักวิจัยได้ดูครับเจอเปิด session ดูหนังเรื่องนี้กันดีมาก มันมีวิธีการเล่นแบบที่เราเข้าใจ
เดี๋ยวต้องจัดหาทางฉายให้พวกเราดู
มันมีวิธีเล่นแบบการที่เราเข้าใจความเป็นเอเชียเขาเข้าใจตลาดของเรามากกว่า มันไม่ใช่เป็นต้องตามสูตรอเมริกัน นั่นคือสูตรสำเร็จสูตรเดียวไม่ใช่อาลีบาบาเลิกให้ใช้คนใช้ฟรีมา no revenue มานานมาก จนถึงจุดหนึ่ง turn ได้ปั๊บอาลีบาบาวันนี้กำลังจะ IPO นะครับ IPO ไปแล้วนะก็ถือเป็นเคสหนึ่งที่ inspire เราว่าถ้าเรา believe ในสิ่งที่เราเชื่อแล้วเนี่ยก็ go on ได้ครับครับผมก็เลยปฏิเสธ M&A ไป แล้วก็ คิดว่าถึงจุดหนึ่งก็ไม่ได้ปิด option นะครับ มันก็มาเรื่อยๆครับ
โอเคผมชอบที่คุณผไทตั้งตำแหน่งตัวเอง Evangelist เพราะว่าพระเอกของผมนี่คือกายคาวาซากิ
ใช่เหมือนผมเลย ผมก็ไปฟังกายมาใช่ใช่
คนเดียวกันหรือเปล่าครับ
ผมก็ตามหากายจนได้ไปฟังที่ TEDx Berkeley ไปเจอกายมาสองครั้งครับ
ฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็แรงบันดาลใจจากเขาครับ
โอเคแล้ว Computerlogy มองไกลๆมีอนาคตได้กี่แบบแล้วก็ที่จะมี growth ข้างหน้าคืออะไรผม
Growth ข้างหน้าของเราเองเราดูว่าตอนนี้เรามีซอฟต์แวร์ตัวนึงที่เป็น leading market อยู่นะฮะแล้วเราก็มีฐานลูกค้าของเราอยู่ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันเซิร์ฟฐานลูกค้าเดิม แล้วก็สร้างฐานลูกค้าใหม่ให้ได้ ในมุมที่มันโตได้ด้วย นะปัจจุบันนี้อย่าง Social Label เองก็ยังมี limitation บางอย่างที่ทำให้เราออกต่างประเทศยากนะฮะแต่ว่าในมุมมองของเราคือเรามองหา innovation ที่มารวมกับ business ที่มันสามารถที่ execute ได้รวดเร็ว แล้วเขาก็ไปต่อได้ อย่างตอนนี้เราก็มองแบบเออจริงๆ Big Data Startup เองในเมืองใน Southeast Asia เองน้อยมาก การนำ Data มาใช้ก็น้อยมากนะฮะอย่างที่ทราบก็เราหาสูตรตรงนี้มาเราก็มองเฮ้ยอย่างนั้นเราต้องทำให้ได้ เราก็วางแผนโอเคเราก็สร้าง Product ตัวใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Dare นะ th แล้วก็ 3re.com ก็คือเป็น Dare แล้วก็เหมือนกับ Dare to use Dare to go อะไรเงี้ย Dare to go big data แล้วก็เนี่ยเราก็กะว่าจะ launch ไปในช่วงภายใน Q จริง ๆ แล้วภายในเดือนนี้ผมบอกให้ทีมให้ทำให้เสร็จให้ได้
ผมก็ตามกั๊กครับตามกั๊กนำเทรนด์ไปเรื่อยๆผมก็ตาม2
ครับ
step ห่างๆ
อ่า
ขอบพระคุณอาจารย์ทวีศักดิ์นะครับโอ้โหเป็นคำถามที่เนาะ
ครับผม มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
roadmap นะครับมีคำถามเชิญครับ
เชิญครับ
ถามคุณมดเพิ่มนิดนึงช่วงแรกที่เริ่มสร้างฐานผู้ใช้เนี่ย อะไรที่ทำให้เขา stick กับตรงนั้นมันมีความมันเหมือนใช้ Facebook หรือว่าอะไร มันเขาได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้น
โอเค โอเคมันอยู่ที่การดีไซน์ประโยชน์นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าคนใช้แอปต้องได้ reward อะไรบางอย่าง คนใช้ service เราต้องได้ reward อะไรบางอย่าง เราก็ดีไซน์ journey ไประดับหนึ่งว่าเขาควรจะต้องเข้ามาทำอะไรบ้าง แล้วได้ journey ของเขาคือเขาได้ รู้ real time operating report ของเขาว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่ ตอนแรกเราคิดแค่นั้นเองครับว่าได้แค่นั้นก็น่าจะพอ แต่ว่ามันใช้เวลาบางคน ติดปัญหาการเมืองภายในแม้กระทั่งเป็น SME หรือไม่พร้อมทางเทคโนโลยีหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทุกอย่างของในหัวผมก็เป็น funnel ครับ คือถ้ามีคนรู้จักบิว100คนแล้ว convert มาเป็น user 1คน ถ้าผมอยากได้100 user ผมต้องไปหาหมื่นคน นั่นเองผมก็ไปหาทางวิธีสเกลแบบนั้นทำไงถึงจะได้หมื่นคน เพื่อจะมาได้100คนตรงนี้ประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าผมแนะนำก็คือว่ามันมีหนังสือเรื่อง hook นั่นแหละครับ ถ้าผมเข้าใจเรื่อง hook ตั้งแต่ตอนนั้นนะผมคงจะดีไซน์หลาย ๆ อย่างได้ดีกว่านี้ เขาบอกว่า step ที่เวลาคุณเข้ามา user journey เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ เข้ามาแล้วได้ reward นั่นคือ simple ที่แต่ก่อนผมเข้าใจ มันมีวิธีการคิดที่เรียกว่าทำไงถึงจะสร้าง trigger ได้ ว่าเขาจะ remind ถึงแอปเรา remind ถึง service เราเมื่อไหร่ได้บ้าง มีมุมมอง internal trigger external trigger คืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ action ที่น้อยที่สุดในการที่ได้มาซึ่ง reward คืออะไร
อืม
แล้วก็ reward ที่ถูกดีไซน์ไว้ควรจะต้องเป็น reward แบบไหน แต่ที่สำคัญคือ step สุดท้ายเนี่ยครับ ก็คือเขาเรียกว่า investment คือ action อีกนิดนึงที่จะทำให้เกิด trigger ครั้งต่อไป คือสิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่แต่ก่อนผมไม่เคยคิดมาก่อน แต่พอเราได้รู้ศาสตร์เรื่องอย่างนี้ครับ เราก็เลยดีไซน์ journey ใหม่ ให้ครบทั้ง 4 loop ตั้งแต่ trigger action reward แล้วก็ investment investment เนี่ยนึกง่ายๆ เหมือนกับ Dropbox อย่างเงี้ยครับ แต่ก่อนเรา install Dropbox พอ install เสร็จขั้นสุดท้ายมันจะบอกว่าทำอีกนิดนึงได้ไหม install Dropbox ใน device อื่นของคุณสิ แล้วคุณจะได้อีก 250 เมกไอบอกเพื่อนคุณสิ นั่นคืออีกนิดนึง ส่วนมันจะทำให้เกิด next trigger คือว่าคราวถัดไปเนี่ย device ทุก device ของคุณมันก็จะพร้อมจะเตือนมาว่ามีไฟล์อัปเดตนะ มีไฟล์อัปเดตนะ คุณก็กลับมา Dropbox อีก นี่คือคอนเซปต์ของ hook ครับทำให้คุณติด อยู่ใน loop เพราะวันนี้มันไม่ใช่แค่แข่งกันดาวน์โหลดแล้ว มันแข่งกันที่ทำให้คนติด เราทำแอปมีคนดาวน์โหลด 70,000 ดาวน์โหลด แต่ไม่มีคนใช้อ่ะ daily active user ไม่เกิดไม่มีประโยชน์เลยครับ psychology behind ครับน่าสนใจ
อื น่าสนใจนะครับ มีคำถามอื่นไหมครับ มีไหมครับ ก่อนจะไปถึงคำถาม ถ้ามียกมือเลยนะ ผมขออนุญาตทบทวนเรื่องของโดเมนนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์บอกของคุณกั๊กเนี่ย
นะ
Computerlogy ถูกไหมครับ .com ของคุณโบ๊ทก็
build builk.com ครับ
builk.com นะครับ ก็เข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะครับ
ครับ
Build เนี่ย IPO นี้เรื่องหุ้นป่ะฮะ
ยังไม่คิด
IPO
IPO ครับผมยังไม่คิด IPO
<laughs> ผมก็ฝักใฝ่ investment เหลือเกิน <laughs> นะครับ มีคำถามไหมครับ ได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ต้องมีเวลาประมาณสัก 3 นาทีสำหรับคำถามมีไหมครับ หรือถ้าเกิดมีใครสนใจจะฝากไปคุยเป็นเมลหรืออะไรที่ไหนได้บ้างไหมฮะคุณโบ๊ท
ใช่ ครับ
ก็จะ LinkedIn Facebook Twitter ทุก Channel ครับเดี๋ยวแลกนามบัตรไปก็ได้ง่ายๆ
สุดยอดครับ
นะฮะ
คุณกั๊กครับ มีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเข้า
เหมือนกันครับวันนี้เราติดต่อกันง่ายครับผมก็ติดต่อด็อกเตอร์หลายๆท่านในนี้อยู่ง่ายๆ
ครับ
ได้ครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับ เชื่อว่าทางสวทชนะครับ ผู้ที่ร่วมรับฟังเนี่ยรวมถึงผู้ที่ฟังการถ่ายทอดสดทาง YouTube นะครับ ก็คงจะได้รับข้อมูลข่าวสารมากมายเลยกับ งานในวันนี้นะครับ CEO Talk นะครับคิดต่างสร้างธุรกิจเนาะ
ครับผม นะฮะสุดท้ายชอบคำพูดของคุณโบ๊ทนิดนึงที่บอกว่าไม่ว่าจะทำงานประสบความสำเร็จในประเทศไทยหรือว่าจะอินเตอร์จริงๆก็ไม่ได้มีใครเจ๋งไปกว่าใครนะฮะตรงนี้เนี่ยบอกว่าเราอยู่ในฐานะนักวิจัยสวทช
ว่า
ก็ประสบความสำเร็จได้นะครับยังไงก็มีที่ปรึกษาและ2คนวันนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะขออนุญาตแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาไปเลยก็แล้วกันนะฮะ
แน่นอน แล้วเราจะวางอนุสาวรีย์เลยไหมฮะ
แบบมัดมือชกอะไรนะ
เอาวางอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์นี่อนาคตอาจจะมีแบบว่าถูกเรียกว่าเป็นบิดาแห่งวงการอะไรสักอย่าง
สตาร์ทอัพไทย
อาจจะมีวันหยุดให้นะฮะ
<laughs> คุณจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอวันอยู่แล้ว
เอาอย่างนั้นเลย
<laughs>
นะอนุสาวรีย์จะตั้งตรงนั้นเลยนะฮะแซวกันเล่นช่วงท้ายนะครับเอาละครับตอนนี้ช่วงท้ายสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญคุณปาลีนะครับพิธีกรของงานวันนี้
ได้ครับ ครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับเชิญครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณโบ๊ทคุณกั๊กด้วยนะคะ โหวันนี้ดีมากๆเลยได้ทั้งความรู้ได้ทั้งแนวคิด ที่กล้าค่ะคิดว่ากล้าทำกล้าคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็ยังได้รับความสนุกสนานจากพิธีกรคู่ขวัญนะคุณโบ๊ทคุณโอ๊ตด้วยต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ทวีศักดิ์ค่ะมอบของที่ระลึกให้คุณโบ๊ทกับคุณกั๊กนะคะ กล้องพร้อมไหมคะกล้องพร้อม ค่ะ เชิญคุณโบ๊ทค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมฟัง CEO Talk ของเราในหัวข้อคิดต่างสร้างธุรกิจนะคะ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราอาจจะได้มาร่วมงานกันอีกนะคะ ค่ะขอขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ